ด้วยความที่เป็นคนที่เอวใหญ่มาตลอด ออกกำลังกายมาก็แล้ว ลดน้ำหนักมาก็แล้ว ทำแบบนี้มาติดต่อกันเป็น10 ปีแล้วค่ะ สำหรับวันนี้พอกันทีค่ะ ด้วยความที่เป็นคนที่ตัวเล็กแต่ว่าเอวไม่มี เราก็จะลำบากกับการแต่งกายที่ลำบากมากที่สุดก็คือในเรื่องของการทำงาน เวลาทำงานหน้ากล้องปุ๊บมันจะเห็นเลยว่าตัวเราใหญ่ คือยุ้ยรู้สึกว่าการออกกำลังกายไม่ได้ช่วยให้ตรงหน้าท้องหรือเอวของยุ้ยมันหายไป จนสุดท้ายยุ้ยก็มาตกผลึกว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีการดูดไขมันที่มันจะช่วยในการลดเฉพาะส่วนของเราได้ ที่เรารู้สึกกังวลตอนที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ได้หาข้อมูลแล้วก็เจอว่า The Young Clinic เป็นคลินิกที่เรามั่นใจได้ว่าเราสามารถไว้วางใจกับคลินิกนี้ได้ยุ้ยก็เลยติดต่อเซลล์แล้วก็ book ตั๋วบินกลับมาไทย เพื่อที่จะมาดูดไขมันที่นี่กับ The Young Clinic เหตุผลของยุ้ยง่าย ๆเลยนะคะ 1 คือคลินิกต้องมีความน่าเชื่อถือ 2 ก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าคุณหมอที่จะมาทำให้เราอย่างเงี้ยค่ะ จะมาดูดไขมันให้เราเนี่ยคือเป็นคุณหมอที่มีประสบการณ์หรือเปล่า เป็นคุณหมอที่เราสามารถไว้วางใจได้ไหม อย่างที่ 3 ก็คือในเรื่องของเคสรีวิว อันนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับตัวยุ้ยมาก เพราะว่าถ้าเราเห็นเคสรีวิวแล้วเรามองว่าเคสเนี้ยเขามีปัญหาคล้ายๆกับเรา แล้วถ้าเราทำออกมาเราทำกับคลินิกเนี้ยเราทำกับคุณหมอคนนี้ค่ะ เราจะต้องได้ผลลัพธ์ที่มันออกมาเป็นแบบนี้คือเราไว้ใจได้ แล้วที่สำคัญนะคะ ในเรื่องราคาก็สำคัญค่ะ Money กับ Value มันต้องไปด้วยกันนะคะ ในประสบการณ์ยุ้ยเนี่ยคือยุ้ยอาจจะเจอในส่วนที่ราคาถูกเกินไปมันก็อาจจะทำให้เราจะต้องพิจารณาเยอะมากขึ้น แต่ถ้าเราเจอในสิ่งที่ราคาเหมาะสมกับคุณภาพ มันก็จะทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นทำให้เราสบายใจมากขึ้นค่ะ และนี่เป็นภาพหลังจากดูดไขมันกับ The Young Clinic เพียงแค่ 1 เดือนกว่าๆค่ะ 3 สิ่งที่ชอบเลยนะคะ หลังจากที่ดูดไขมันกับ The Young Clinic นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องความมั่นใจ คือมั่นใจที่จะแต่งตัวในแบบที่ตัวเองอยากจะแต่ง อยากจะทำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมั่นใจในรูปร่างของเราได้ตลอดเลย ไม่ต้องมากังวลว่าต้องคอยหุบตรงนั้นหรือเปล่า แอบพุงตรงนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่2นะคะในเรื่องของการแต่งตัวค่ะ พอตรงส่วนที่เรากังวลมันหายไปปุ๊บอะในเรื่องของการแต่งตัวของเรา มันก็จะฟรีสไตล์มากขึ้น เราอยากจะแต่งแบบไหน เราอยากจะโชว์ตรงไหน คือเราทำได้หมด เสื้อผ้าก็คืออยากจะ F ตอนไหน อยากจะ F ทรงไหนได้หมดเลย และข้อ 3 ค่ะ ในเรื่องของงาน ในเรื่องการถ่ายงานค่ะ กล้าที่จะรับงานถ่ายแบบมากขึ้น จากที่เราเคยปฏิเสธในการถ่ายแบบที่มันจะต้องเห็นรูปร่าง รูปทรง หรือว่าแต่งตัวแบบนี้ชุดแบบนี้ไม่มั่นใจ ไม่ชอบ ไม่อยากถ่าย แต่ตอนนี้คือมั่นใจแล้วค่ะไม่ว่าจะแบบไหนก็คือ มาได้ตลอดมาได้หมดทุกอย่างเลยทำให้ รู้สึกว่ามันก็ช่วยในเรื่องของงานของเราด้วยนะ ก็นึกไม่ถึงเลยว่าการดูดไขมันจะช่วยเราได้มากขนาดนี้ค่ะ ตั้งแต่รู้จัก The Young Clinic มาค่ะ The Young Clinic เป็นที่หนึ่งในดวงใจค่ะ ไม่ต้องมีตัวเลือกอื่นใดเลย